สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะพี่น้อง มาอีกแล้ว พาพี่น้องเลาะค่ะ บอกได้เลยว่าวันนี้ลมแรงค่ะพี่น้อง ลมแฮง บึงสีพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศที่หิมะตกเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายไว้ค่ะ ถ่ายไว้เยอะๆ ถ่ายไว้พี่น้องเฮาเบิ่ง บึงสีพามาเบิ่งบรรยากาศค่ะพี่น้อง มันเป็นอะไรที่ขาวโพลน เนี่ยค่ะ หลังจากบึงสีส่งลูก <laughs> ไปโรงเรียนแล้ว กินข้าวเที่ยงแล้ว บึงสีก็เลยออกมาถ่ายวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ ช่วงนี้ย่างไปทางใดกะขาวโพลนค่ะพี่น้อง ขาวโพลน <laughs> มื้อนี้ก็ยังมีหิมะตกปรอยๆ ค่ะพี่น้อง มีหิมะตกปรอยๆ เพราะว่าอากาศติดลบ ตอนนี้น้ำในคลองบางหม่องก็เริ่มสิเป็นวุ้นค่ะพี่น้อง เริ่มสิเป็นวุ้น เริ่มสิเป็นวุ้นค่ะ บึงสีก็เลย เดี๋ยวมื้อนี้บึงสีสิพาไปเบิ่งบรรยากาศฝั่งทางพี้ หลังจากที่พาพี่น้องไปย่างไดมาเนาะพี่น้องเนาะ สิพาไปเบิ่งว่าความแตกต่าง มีความแตกต่างบ่ <laughs> อันย่างก็ต้องเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวจักรยานสิมาชน เนี่ยค่ะพี่น้อง <laughs> บรรยากาศแต่ละหม่องแต่ละบ่อน ก็ยังมีคนมาย่างออกกำลังกายคือเก่าค่ะพี่น้อง มีคนมาย่างออกกำลังกายคือเก่า เพราะว่าอยู่นี่บ่ย้านหนาว บ่ย้านร้อนค่ะพี่น้อง เพิ่นเอาเรื่องสุขภาพไว้ก่อนเนาะ ลายตานำบึงสีบ่ มาค่ะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ แต่มื้อนี้บึงสีสิบ่พาย่างไกล เพราะว่าหิมะปลิวเข้าตา หิมะปลิวเข้าตาค่ะพี่น้อง ก็เลยพาพี่น้องย่างเบิ่ง เนี่ยค่ะ ไปทางใดก็ขาวโพลนค่ะพี่น้องค่ะ เนาะ บึงสีก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนำ รู้สึกว่า <laughs> อันหนาวคักๆนี่รู้สึกว่าหน้าตาแบบสดชื่นเนาะ สดชื่นเด้พี่น้อง เบิ่งแล้วหน้าแบบ หรืออาจสิเป็นว่าเจ้าของอ้วน <laughs> หรือว่าเจ้าของอ้วนก็บ่ฮู้นะ เบิ่งสิว่าหน้าเบิ่งสิมันโอเค โอเคขึ้นกว่าเก่า โอ้ย หนาวเด้บัดนี้ เย็นเลยล่ะค่ะ ไปต่อกันค่ะพี่น้อง <coughs> เนี่ยค่ะ ตามหลังคาบ้านเรือน ก็จะขาว ก็จะขาวโพลนอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ขาวโพลน ขาวโพลน อ่ะ ภาพหมุนค่ะ ย้านกล้องตีเขาเจ้า
Koud, hè?
Ja. <laughs> Koud, maar wel mooi, hè, sneeuw. <laughs> Ja. โอ้ย <laughs> นี่ค่ะ หนาวแต่ก็สวย หนาวแต่ก็สวยนะพี่น้องเนาะ เบิ่งค่ะทางนี้ บ้านหลังนั้น ฝั่งนั้นแบบขาวโพลนเลยค่ะ หลังคาเฮือน ทางนี้เห็นปะคะ ก็สิเป็นเลียบทางรถไฟ ที่บึงสีเคยพาพี่น้องย่างในช่วงหน้าร้อนเนาะ ในช่วงหน้าร้อนที่บึงสีเคยพาพี่น้องย่าง พุ้น รถไฟ <laughs> รถไฟผ่านทีก็แบบอายหิมะ ละอองหิมะ ละอองหิมะกระจายเลยค่ะพี่น้อง <laughs> คือแบบว่า ช่วงนี้ลงคลิปหิมะรัวๆ เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าหยัง คือบึงสีเว้าสู่ฟังเลยล่ะ มันก็ไม่ได้ตกบ่อยๆ ไม่ได้ตกบ่อยๆ เนาะ ที่หิมะตกแฮงๆ นี่ คือ อุ้ย หลายปีแล้วค่ะพี่น้อง หลายปีแล้วอีหลี เออ หลายปีแล้วอีหลี สีกันนี่ล่ะ ก็เลยว่า เก็บไว้ในความทรงจำ <laughs> มา ตามมาพี่น้อง ตามมา ถ้าบ่หนาวก็ตามมาค่ะพี่น้อง <laughs> หนาวปานนี้เจ้าก็ยังตามข้อยมาอยู่ว่าติ นี่ เรือ เพิ่นบ่เอาเรือขึ้นค่ะพี่น้อง เพิ่นบ่เอาเรือขึ้น เดี๋ยวอาทิตย์นี้คิดว่า น้ำในคลองอาจจะเล่นสเก็ตน้ำแข็งได้ค่ะพี่น้อง แต่ตอนนี้เพิ่งมื้อที่สอง มื้อที่สองที่อากาศติดลบหลายๆ เนาะ โอ้ย คน เอาให้ดูมุมสูง ให้ดูมุมสูง ให้เบิ่งไกลๆ ก็เห็นแต่หน้าเบิ่งสี คือมันตกเยอะจริงๆ ค่ะ รอบนี้ คน บ้านหลังนั้นเพิ่นเฮ็ดสเนลป๊อป บ้านหลังนั้นเพิ่นเฮ็ดโอ้ยลมแฮงกับพี่น้อง เพิ่นเฮ็ด หิมะตุ๊กตา หิมะตุ๊กตา เพิ่นเฮ็ดหิมะตุ๊กตาค่ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ยตาชุ่มชื่น ชุ่มชื่นตามมาค่ะพี่น้องค่ะตามมาค่ะ บึงสีพาพี่น้องเลาะ เนี่ยค่ะบางที่ถ้าแบบว่า คือช่วงหิมะตกเนี่ย บางที่จำทางเมือบ้านบ่ได้พุ่นเด้ <laughs> เพราะมันคือกันทุกที่ค่ะพี่น้องเหมือนกันทุกที่ อุ้ยทางนี้ ฝั่งทางนี้หิมะตกหลายกว่าฝั่งทางบ้านบึงสีแหม ตกหลายกว่าฝั่งทางบ้านบึงสีอีหลีค่ะเดี๋ยวบึงสีจะให้ไปเบิ่งฝั่งทางพุ่นเนาะเนี่ยค่ะพี่น้องฝั่งทางนี้หิมะตกหลายกว่าทางบ้านบึงสีอีหลีเทิงหลังคาเพิ่นนี่แบบ ไหลแฮงค่ะไหลแฮง เอา บึงสีใส่ถุงมือ เนี่ยค่ะพี่น้อง ตกแฮงกว่าทางบ้านบึงสี โอ้ยเรือก็บ่เอาขึ้นได้เด้นี่ เรือเพิ่นก็บ่เอาขึ้นค่ะพี่น้อง พาย่างเบิ่งบึงสีพาพี่น้องย่างเบิ่ง บ้าน เนาะบ้านที่อยู่ ตามริมคลองพี่น้อง คือมัน แบบว่ามันกระแสเหลึกอะ เห็นไหมในน้ำตรงเนี้ย ในน้ำตรงนี้ตรง โน้นนะคะพี่น้อง เริ่มจะเป็นวุ้นแล้วเริ่มจะเป็นวุ้น เริ่มจะเป็นวุ้นแล้วค่ะ เนาะ เริ่มจะเป็นวุ้น ได้ยินแต่เสียงลม หิมะกับปลิวเหวอเวิร์นอยู่พี่น้องเอ้ย เอาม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 า ตามมาค่ะตามมา ตอนนี้บึงสีมีเวลาอยู่2 ชั่วโมง จะพาพี่น้องเลาะ เนี่ยค่ะพี่น้อง ที่บึงสีเคยรีวิวพี่น้องเบิ่งเนาะว่าหนทางเป็นหยังคือเป็นสีดำๆจังซี่ เพิ่นโรยเกลือค่ะพี่น้องเพื่อที่จะให้ จักรยานอันนี้คือทางจักรยานเนาะค่ะเนาะรถใหญ่บ่สามารถเข้ามาได้ นอกจากรถของเจ้าหน้าที่ที่เพิ่นทำงานเนาะ เนี่ยค่ะให้ดูบ้านริมคลองโอ้ย หนาว บึงสีหนาวจนปากสั่นเลยพี่น้อง <laughs> อ้วน พาเดินชม บ้านริมคลอง สวยค่ะสวยสวยจริงๆ โอ้ทางนี้ตกแรง กว่าทางบ้านบึงสีอีหลี เนาะ ตกแฮงกว่าทางบ้านบึงศรีค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ ย่างต่อค่ะ ต่อกันค่ะพี่น้อง ไปทางนี้บัดนี้ ทางนี้ ไปทางนี้ค่ะ นี่ เดี๋ยวบึงศรีจะให้ดู เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ โอ้ย เล่นอยู่ผู้เดียวกับม่วนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวบึงศรีจะพาพี่น้องเดินไปทางพุ้น เดี๋ยวจะพาเดินไปทางโน้นนะคะ พาเดินไปชมวิวฝั่งทางโน้นค่ะ มันเป็นอะไรที่ <laughs> มีเวลาไม่เยอะค่ะ มีเวลาไม่เยอะ แต่ก็ยังพาเดินได้อยู่ค่ะ ยังพาเดินได้อยู่เนาะ ดีแน่ว่าช่วงนี้จักรยานบ่ค่อยหลายปานใดพี่น้อง เพราะว่าเนาะ หนึ่ง เป็นมื้อทำงาน สอง เด็กน้อยไปโรงเรียนนำค่ะพี่น้อง ไปต่อกันค่ะ ไปทางพุ้นเลยค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ฝั่งทางนี้ ก็จะเป็นบ้านริมคลองเหมือนกันค่ะพี่น้อง คล้ายๆ ทางบ้านบึงศรีล่ะ แต่ว่าทางนี้เพิ่นหลังใหญ่กว่า ทางบ้านบึงศรีจะหลังบ่ใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ บึงศรีก็อยู่ <laughs> ตามมีตามเกิดล่ะค่ะพี่น้อง พี่น้องขา โอ้ย เดี๋ยวเก็บเงินจักหน่อยก็กลับเมืออยู่บ้านเฮาล่ะค่ะพี่น้อง เก็บเงินกลับเมืออยู่บ้านเฮาแล้วเนาะ เพราะว่าอากาศอยู่นี่ อากาศเย็นค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ มื้อนี้หิมะตกบ่หลายปานใดค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาเก็บตก พาพี่น้องมาเก็บตก มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งกัน จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้บึงศรีเด้อค่ะพี่น้อง ช่องยูทูบช่องเล็กๆ ช่องน้อยๆ เป็น เขาเอิ้นหยังก่อ งานอดิเรก <laughs> ช่วงกักโตเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงกักโตก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอิหยัง เพราะว่าไปไสก็ไปบ่ได้ ยุคโควิดเฮ็ดหยังก็ยากค่ะพี่น้อง ก็เลยบึงศรีมาเฮ็ดวิดีโอ ฮัลโหล บึงศรีมาเฮ็ดวิดีโอ เพื่อแบบว่าคลายเครียด คลายเครียดอิหยังซี้นะ เนาะ ก็ไคกว่าอยู่ซื่อๆ ได้เว้าได้คุยกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนาะ กับมิตรภาพที่ไร้พรมแดนของเหล่ายูทูบของพวกเราเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็มีความสุขไปอีกอย่างหนึ่ง โอ้ยนี่ บึงศรีเห็นเห็ด <laughs> ตา เห็ดหยังคะพี่น้อง เนี่ย เห็นไหม เห็นเห็ดไหม คันบ้านดวงศรีก็เอิ้นเห็ดตีนกับแก่แล้วแนวนี่เนาะ เอิ้นว่าเห็ดตีนกับแก่แล้วค่ะแนวนี้ เออ มันก็สวยดีนะ เนาะ ไปต่อกันค่ะ เดินต่อไม่รอแล้วนะ หนาวค่ะพี่น้อง เอาเบิ่งว่าบุงศรีสิย่างฮอดไสมื้อนี้ หนึ่ง ได้ถ่ายทำคลิป สอง ได้ออกกำลังกาย ดีต่อสุขภาพ <laughs> ดีต่อสุขภาพค่ะ ถ้านั่งอยู่กับบ้าน โอ้ย บอกกับว่าน้ำหนักบุงศรีขึ้น น้ำหนักขึ้นกับพี่น้อง โอ้ เอาหมื่น จนกว่าสิลงได้ 3 กิโล มาขี้คร้านอยู่ประมาณ 2-3 อาทิตย์ กลับขึ้นมาคือเก่าค่ะพี่น้อง กลับขึ้นมาคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ก็ยังว่า บัดตะขึ้นนี่คือขึ้นง่ายแท้ บัดตะลงนี่ลงยากยากเนาะ